อาชีพเลี้ยงสัตว์อย่างผมนะครับต้องทำงานทั้งวันสิ่งที่สำคัญสำหรับการเลี้ยงควายก็คือหญ้าสดแล้วก็น้ำสะอาดรถเปิดประทุนสีแดงของผมคันนี้นะครับก็คือไว้ใช้สำหรับการบรรทุกน้ำให้กับควายได้ดื่มทุกวันเป็นน้ำสะอาดนะครับจะให้ออกไปเติมลมข้างนอกเป็นเรื่องยากแต่ผมมีสิ่งนี้ครับนี่ฮัลโหลต้องการพูดใครคะ ไม่ใช่
ตอนนี้ไม่ต้องฝืนออกไปเช็คลมยางที่ไหนแล้วนะครับเพราะว่าเรามีเครื่องเติมลม Osuka โอ ซี เอ ไอ เจ็ดแปดหก รุ่นนี้ไร้สายใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องออกแรงขนาดเล็กพกพาง่ายเติมลมได้สะดวกในทุกพื้นที่ครับถึงจะเล็กแต่แรงเติมลมได้เร็วที่สำคัญคือเขาเป็นแบรนด์ของคนไทยเลยออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานของคนไทยแต่วัสดุได้มาตรฐานของสากลเวลาเติมลมตั้งค่าลมได้เครื่องจะหยุดอัตโนมัติเมื่อเราถึงค่าที่เราตั้งไว้เขามีการรับประกันคุณภาพหนึ่งปีเต็ม
ง่ายๆแบบนี้น้ำหนักเบานะครับไม่ใช่แค่เติมรถสปอร์ตของผมได้อย่างเดียวนะครับรถกระบะรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือแม้แต่กระทั่งลูกฟุตบอลของลูกๆที่เราเตะก็สามารถเติมได้ใช้ง่ายแบบนี้ราคาไม่แพงครับแค่พันกว่าบาทเท่านั้นท่านใดสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามรายละเอียดที่ลงไว้ให้เลยครับ